ใหม่ ดาวิกาโผล่คอมเมนต์ถามเก้า สุภัสสราตอกย้ำข่าวลือเลิกแฟนหนุ่ม ไร้โมเมนต์คู่มาพักใหญ่จนไม่ไหวถูกจับตาความสัมพันธ์จนได้สำหรับคู่รักของนางเอกสาวเก้า สุภัสสรากับหวานใจเชา ชวลิตที่พักหลังมานี้ไม่ค่อยเห็นออกสื่อเหมือนเดิมซ้ำทริปล่าสุดสาวเก้าแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวอเมริกากับแก๊งเพื่อนสาวก็ถูกแซวว่าถ้าจะโสดแล้วสวยขนาดนี้หรือเราต้องโสดกับเขาบ้างแล้วยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวลือสนั่นโซเชียลมาพักใหญ่ว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันไปแล้วแบบเงียบๆและล่าสุดสาวเก้าได้โพสต์แจกความสดใสกับระบุแคปชั่นว่า My own approval is all I need ก็มีสาวใหม่ ดาวิกาเข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่าโสดแล้วจีบได้เปล่าด้านสาวเก้าเองก็มาตอบกลับคอมเมนต์ว่าอยากให้ช่วยมาจีบมาจีบฉันทีมาจีบฉันทีซึ่งอย่างไรก็ตามคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาคอนเฟิร์มว่าโสดจริงหรือแค่ถูกเพื่อนแซวเล่นขำๆขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ